ที่ห้านะคะ ก็เป็นสินค้าอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่มีความสำคัญต่อสถาบันครอบครัวเป็นอย่างมากเลยนะคะพี่น้องคะอาผู้ไก่จะคิดว่าเขาเนี่ยมีความสำคัญกับสถาบันครอบครัวเป็นอย่างมากเลยนะคะ ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะพออายุเริ่มมากขึ้นนะคะเรื่องสุขภาพของท่านอาจจะใช้การได้ไม่เหมือนเดิมนะคะแล้วสินค้าตัวนี้นะคะชื่อนะคะชื่อของเขาคือกาแฟเอนโดรานะคะพี่น้องคะกาแฟเอนโดราหนึ่งกล่องมีสี่ซองนะคะราคาเปิดแพ็กเกจสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแต่ราคาข้างกล่องหกร้อยบาทนะคะเป็นกาแฟที่แก้ปัญหาเรื่องสุขภาพให้กับท่านได้ทั้งเพศหญิงและเพศชายนะคะไม่ว่าท่านจะมีปัญหานะคะท่านชายท่านไหนที่หลังเร็วน้องอ่าน้องชายไม่ตื่นองคชาตท่านไม่แข็งตัวนะคะหรือว่าแข็งตัวแล้วอาจจะอ่อนตัวได้อย่างรวดเร็วนะคะหรือว่า ก็เรียกว่าอะไรอ่ะการหลั่งของท่านหลั่งเร็วหรือว่าท่านที่เอ่อก็เรียกว่ามีลูกยากนะคะมีลูกยากเชื้ออสุจิของท่านไม่แข็งแรงนะคะด้วยสมุนไพรนะคะที่อยู่ในกาแฟดูราตัวนี้นะคะก็จะทำให้เชื้ออสุจิของท่านแข็งแรงคนที่มีบุตรยากนะคะก็ลองนะคะลองออเดอร์ตัวนี้ไป ลองกินดูนะคะ ทำให้เชื้ออสุจิของท่านเนี่ยแข็งแรงท่านอาจจะมีลูกได้ง่ายขึ้นนะคะพี่น้องคะแล้วนะคะตัวที่เป็นพระเอกที่สามารถที่จะทำให้ท่านเนี่ยกลับมีกลับมามีสุขภาพได้อย่างเดิมก็คือตัวกระชายดำนะคะที่เป็นพระเอกกระชายดำก็จะดูแลเรื่องกามอารมณ์มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะพี่น้องคะสมัยโบราณเขาจะเอากระชายดำมาบดให้ละเอียดเป็นผงนะคะแล้วมาปั้นลูกกลอนนะคะเอามาปั้นลูกกลอนผสมน้ำผึ้งปั้นเป็นลูกกลอนก็ดูแลเรื่องเรื่องกามอารมณ์มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วแต่ตอนนี้นะคะด้วยนวัตกรรมนะคะทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเรานะคะบริษัทโขงชีมูลด้วยบิ๊กบอสของเรานะคะก็สกัดนะคะเอาสารสกัดจากกระชายดำมาเป็นส่วนผสมของกาแฟเอนโดราตัวนี้นะคะพี่น้องคะดูแลเรื่องสุขภาพได้อย่างดีไม่ได้มีแต่กระชายดำค่ะนะคะไม่ใช่ทั้งซองมีแต่กระชายดำไม่ใช่ค่ะยังมีสารสกัดจากเห็ดหลินจือแดงนะคะถั่งเช่านะคะพี่น้องคะเห็ดหลินจือแดงถั่งเช่าใบแปะกล้วยนะคะแล้วก็ตัวโกจิเบอรี่นะคะพี่น้องคะล้วนแล้วแต่เป็นพืชสมุนไพรที่ดูแลเรื่องสุขภาพได้เป็นอย่างดีแล้วผู้ไก่กินไหมตัวนี้นะคะผู้ไก่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสุขภาพค่ะพี่น้องคะแต่อยากจะได้นะคะอยากจะได้พืชสมุนไพรให้ครบเอาไก่ก็เลยกินกาแฟ เค ซี เอ็ม หนึ่งซองกับกาแฟเอนดูราหนึ่งช้อนกาแฟเออนะคะไม่ได้หวังเพียงเรื่องการอารมณ์นะคะอยากจะให้ร่างกายของตัวเองอ่าเขาเรียกว่ามีสุขภาพที่ดีนะคะดูแลจากภายในสู่ภายนอกหากท่านได้กินสองตัวนี้คู่กันนะคะคนที่ไม่อยากแก่เร็วนะคะก็แนะนำให้กินคู่กันแบบนี้ดูแลสุขภาพของเราในทุกๆวันด้วยกาแฟสองตัวนี้กินผสมกันได้เลยแต่ถ้าเกิดท่านชายที่จะหวังผลในการที่จะให้เรื่องเพศเรื่องสุขภาพของท่านเรื่องการอารมณ์ของท่านเห็นผลภายในหนึ่งซองนะคะพี่น้องคะก่อนปฏิบัติการสิบห้านาทีท่านก็กินไปเลยหมดซองนะคะ รับรองว่าท่านนะคะ อาจจะประเด็จศึกในครั้งนั้นได้อย่างง่ายดายคุณที่มีเมียเด็กนะคะเมียยังไม่ ภรรยาคู่นอนของท่านยังไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะท่านนะคะก็สามารถที่จะใช้แล้วก็กินได้คนเดียวนะคะก็นะคะก็สามารถที่จะทำให้คู่นอนของท่านนะคะไปถึงวิมานชั้นเจ็ดพร้อมกับท่านได้เลยนะคะราคาเปิดแพ็กเกจสามร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองทำให้ชีวิตของท่านกลับมาชีวิตมีชีวิตได้หวานได้อย่างหวานชื่นอีกครั้งหนึ่งนะคะด้วยกาแฟเอนโดราเออคนที่อยากจะดูแล สุขภาพทุกวันนะคะก็กินแบบอากุไก่ก็ได้นะคะไม่ได้ห่วงวิธีนี้นะคะถ้าห่วงก็คงไม่มาบอกนะคะอันนะคะเราก็กินคู่กันไปเลยทุกๆวันเราก็จะสุขภาพดีในทุกๆวันนะคะแต่คนที่หวังผลเรื่องสุขภาพนะคะก็กินเพียวๆไปเลยนะคะกินเพียวๆไปเลยบอกว่าบอกแล้วว่าไม่ได้มีแต่กระชายดำนะคะยังมีส่วนผสมตัวถั่งเช่าตัวเห็ดหลินจือตัวแปะกล้วยตัวโกจิเบอรี่นะคะพี่น้องค่ะล้วนแล้วแต่เป็นสมุนไพรที่ดูแลสุขภาพของเราได้จริงๆเออเห็นผลภายในหนึ่งกล่องแน่นอนนะคะพี่น้องเออสินค้าตัวที่ห้า ท่านชายลองแล้วจะติดใจครับแนะนำอ่า confirm จากผู้ใช้จริงนะคะพี่น้องคะ confirm จากผู้ใช้จริงว่าท่านชายท่านไหนนะคะได้ใช้กาแฟเอนดูราตัวนี้ดูแลเรื่องสุขภาพแล้วท่านจะติดใจแน่นอนกลับมาซื้อซ้ำอย่างแน่นอนนะคะในเมื่อท่านซื้อซ้ำท่านมีเอ่อก็เรียกว่าท่านมีเห็นผลแล้วก็สามารถที่จะไปบอกต่อเพื่อนฝูงได้นะว่าเออมีปัญหาเรื่องนี้เรื่องนี้ลองกินกาแฟตัวนี้ดูสินะคะเรามีปัญหาเหมือนกันตอนนี้เรากินเราไม่มีปัญหาแล้วนะคะเรามีความสุขทุกครั้งเออบอกก็ได้เลยขายได้ก็นะคะกำไรก็เก็บใส่กระเป๋าส่วน พี วี เอาไปวางในระบบบริษัทก็จะจ่ายนะคะจ่ายค่าเออก็เรียกว่า จ่ายค่าที่เราขายได้นะคะจะมีโบนัสให้เราทุกๆห้าวันนะคะตัดรอบทุกๆห้าวันเดือนหนึ่งบริษัทจ่ายโบนัสให้เราถึงหกรอบทันกินทันใช้แน่นอนเออนะคะกาแฟเอนดูราฝากไปด้วยนะคะพี่น้องค่ะเออ เคล็ดไม่ลับของอาพี่กุ๊กไก่นะคะกาแฟ อ่า เค ซี เอ็ม บวกเอนดูราเท่ากับสวยใสสุขภาพดีค่ะนะคะอันนี้คือเคล็ดลับแต่กุ๊กไก่ก็ไม่ได้ปกปิดเอาไว้คนเดียวนะคะก็มาอ่ามามาเขาเรียกว่ามาแบ่งปันแล้วใครจะทำตามอากุ๊กไก่ก็ได้เลยนะคะได้เลยแล้วก็ท่านก็จะเห็นผลเร็วขึ้นจริงๆนะคะถ้าเกิดเรากินตัวนี้อ่า เค ซี เอ็ม อย่างเดียวอาจจะผลอาจจะช้าแต่ถ้าเกิดว่าเรากินสองตัวนะคะคู่กันเราจะเห็นผลเร็วนะคะขณะกุ๊กไก่อายุห้าสิบสี่แล้วยังมีสิวตอนอายุห้าสิบสี่เลยนะคะพี่น้องเอามดลูกกุ๊กไก่ก็ไม่มีแล้วนะคะแต่มีสิวมาได้อย่างไรนะคะแต่กุ๊กไก่มั่นใจว่าด้วยประสิทธิภาพของกาแฟตัวนี้แน่นอนนะคะเออนะคะทำให้เรามีนะคะกำลังวังชากระชุ่มกระชวยกระจับกระเฉงมากยิ่งขึ้นด้วยเออสามารถที่จะออกมาพูดเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะเออ อันนี้ตอนนี้ก็คือชั่วโมงกว่าแล้วด้วยนะคะกุ๊กไก่ยังพูดไม่จบเลย แต่อย่างไรก็ต้องนะคะ ยังมีกำลังที่จะไปพูดแผนรายได้สามข้อสี่ช่องทางให้กับพี่น้องได้อีกนะคะ